สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพี่พิวจะนะจะมาสอนเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ มาเลย ตอนแรกเอาขาไว้ตรงนี้นะ
อืม
แล้วก็ ไปเลยไม่จะชนเรา จะเล่นสองขา
อืม เล่นแบบไหน
อย่างเงี้ยแล้วก็ไปแล้วก็อย่างเงี้ย
ไหนทำแบบไหนคะนี่เดี๋ยวน้องจะสอนโชว์เล่นสกูตเตอร์ เอ้ยเล่นอะไรเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าอะไร
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดเหรอ อ้าวน้องทำสิ น้องไม่ใส่รองเท้าระวังเท้าเจ็บนะลูก
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ยังไงต่อ ทำไงต่อ
มีท่าอย่างนี้ด้วยนะ
ท่ายังไง
ถ้ายังไงนะ
หลายท่าเหลือเกิน หลายท่าเหลือเกินนี
ว้า ว
่
ตันยิงเลย
แล้วก็ท่าไงต่อ ท่าไงต่อ
เดี๋ยวดู
ดูนะคะเตรียมตัวดูเตรียมตัวดูนัสลินทำเดี๋ยวต่อไปตาบังซันนะคะเดี๋ยวตานัสลินก่อนนะ
เอาท่าให้เสร็จเลย
นัสลินเอาให้จบเอาให้จบ
แล้วก็
บอล
บอลเบา
นัสลินมาเร็วเดี๋ยวโดนบอล เร็วกลับมาเร็วเร็วกลับมา
เสร็จยัง
เร็วกลับมาเร็ว เร็วกลับมา เร็วเร็วกลับมาเร็วเดี๋ยวโดนบอลพี่ปอเตะบอลแล้วเตะบอล
ว้าว
ตาบังซันมาตาบังซันมา บังซันพี่มาแล้ว
ทำท่าแล้วกันหนูโอ้ยผิด
ตาบังซันบังซันจะทำท่าไหนโชว์ นี่นี
นึกไป่นึงไปนึงเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง
อย่าลงอย่าลง ระวังลื่นอีกแล้ว
อุ้ย ไก่มา ไก่มา ไก่มา
มา
เรามีไก่ด้วยบังซันโชว์ต่อ หนึ่งสอง นี่นี่ไก่จิกไก่มันจะจิกเท้า เอาไปเอาไป
ต่อไป
ย่ามา
แล้วก็ กลับไป
กลับไปกลับยังไง นี่เป็นไงบังซันโชว์ ท่าไหนต่อมีท่าอีกป่ะ
ท้าย
ท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายของบัง
Good job.
นี่น้องทำได้ป่ะน้องทำได้ป่ะท่าเนี่ย
ไม่ได้แล้วคือ
บอลมาบัง นี่ ฮะ
เนี่ยไก่หนูตัวสีสวยๆอ่ะ
ไหนไหนเดี๋ยวไปอุ้มมาเร็ว เอ้ย
นี่มีท่าอย่างนี้ด้วยนะ
นี่ยกสเก็ตบอร์ดโชว์หัวไปหนึ่งเอื้อ <laughs> นี่อันนี้ไก่บังซันนะครับ ชื่ออะไรไก่บังชื่ออะไร
บิ๊ก
ฮะ
บิ๊ก
บิ๊กมัมเหรออุ้ยไก่กินอะไรไหนไก่กินอะไร
ดอกอัญชันเหรอ
ไหนโชว์ก่อน
เนี่ยดอกข้างบนนู่น
โชว์ไก่
บ้านดอกข้างบนนู่นน่ะ
ไหนหยิบมาให้
สีม่วงๆอ่ะ
หยิบมาให้ไก่กินได้ไหม
มามี
จ๋าจ๋า
มันต้องมีดอกอัญชัน
นี่อันนี้เป็นอะไรดัมเบล ยกดัมเบล ยกดัมเบล
นี่อาหารที่มันกินทุกคนไป
ไหน ชื่อคืออะไรอาหารไก่เหรอ
ใช่
You stop <laughs> เอาดูบางป้อนไก่ดูบางป้อนไก่มั่ง
โอเค กินในช้อนเลยกินเปล่า มาไม่จ๋าดูนี่
ยังไงต้องกินในนี้
ฮะ
กินเปล่า
แต่ดูบางก่อนดูบางป้อนอาหารไก่ก่อน
โอเคแค่นี้แหละมันอิ่ม
นัสลินโชว์ท่างูเลื้อยเหรอครับ
ไก่ตัวเนี้ยมัน
หื
ทุกคนเห็นนี่ไก่ตัวนี้ไหม
ทำไมอ่ะมันมีอะไรครับ
มันมาพร้อมกันแต่มันตัวเล็กกว่าตัวอื่น
อันนี้ไก่ของใครอันนี้ใครเป็นคนเลี้ยงไก่ตัวนี้โอ้ยมันจะลงแล้วลูกมันจะลงไหม
ผู้ซิน
มันจะลงไหม
เย้มามี่
อ้าวน้องนี่ก็อยากโชว์สเก็ตบอร์ดไอ้บังก็อยากโชว์ไก่ เหนื่อยไหมเหนื่อยยัง เหนื่อยยังพักยัง
ยาไม่ดีเลย
ตอนนี้เรามาดูการให้อาหารไก่กันนะคะ ก็คือ ดอกอัญชัน
อันนี้ไก่จะชอบมากกว่า
มาอีกแล้ว
อันนี้ไก่ได้ชอบอันดับหนึ่งอันนี้อันดับสอง
นี่ที่ซามซันหยิบได้อีกแล้วนี่ นี่ไก่ชอบกิน
ไก่หนูตัวนี้
อันนี้ของไก่ของป้าติน ไก่ชอบกินดอกไม้
โอ๊ยกัดนิ้ว อย่าไปแบ่งน้องตัวเล็กด้วยดิ
หยุด
อย่าขี้งก
กิน
อย่าขี้งกดิ
ไก่กินแล้วไก่กินดอกไม้
แล้วตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กหายไปอีกตัวหนึ่งอันนี้มี3ตัวเหลือไก่อีกตัวหนึ่ง
มาดูนี่แล้วเพื่อนๆมาดูนี่แล้ว
เหลือไก่อีกตัวหนึ่ง
มาดูไอ้เจียวเดียวอยู่ในเจียว
หนูดูไก่เดินตามไก่เดินตามมานี่แล้ว ไก่เดินตาม นะ ไก่เดินตาม
ตัวนี้ก็คือไก่บางไก่สกปรกของบาง
ไหนตัวเล็กอยู่ไหนอะตัวเล็กไม่ได้กินเหรอ
แล้วเอาไปแล้วอันหนึ่งแล้วแอบ
ดูแมวกับไก่แมวกับไก่ แมวกับไก่ ตัวเล็กหายไปไหนก็ไม่รู้ไก่อ๋อนู่นไงกินดอกไม้อยู่ไก่มาแล้วไก่มาแล้วดูดิเจียวทำไง เจียวจะกินมันไหม เจียวจะกินเอาเจียวเดินไปแล้วเจียวเดินไปแล้ว ว่ายังไง เอ้ยไม่กล้ามันโตแล้วมันโตแล้วเจียวไม่กล้า
คันแล้ว
เจียวไม่กล้าแล้ว
เราไปกินขนมกันนะเพื่อนๆ
ดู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  ดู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 นี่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 
ไก่บ้าอะไรกินอัญชัน
ไก่กินดอกไม้
มานี่อยากกินอีกมานี่แต่ไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้ว
อันไหนของไหนอันนั้นของนิตินเหรอ
ใช่ เนี่ยหนูจะมีหงอนอยู่ตัวเดียวหงอนข้างล่าง
อ๋อของพี่ตินมีงานตอนซื้อมาก็ซื้อตัวมาตอนมา
มาตอนนี้เตรียมจะให้มันอยู่ไก่อะ
ตัวเท่ากันนะคะ แต่ว่าโตไม่เท่ากัน
ตัวของเซนนะอย่างนั้นอะ ไม่รู้อะตัวแย่งอาหารบ่อย
มามีนั่นน่ะไก่พระเอก ตัวใหญ่มาก
ไหน
ชอบมาอยู่
อยู่ แขนสุกแล้ว
มามีตาไปเล่นบอลกันมาเพื่อนๆมาดูบอลกันนะเขาเล่นบอลด้วยได้ไหมอ่ะ ใช่ไหมเขาเล่นบอลด้วยได้ไหมอ่ะ
ไปเถี่ยบอลข้างหลังมีอยู่นะสีชมพูอ่ะหนูปีมาดิ
ให้เดี๋ยวเรากันนะเพื่อนๆมาแล้ว
ใช่เหรอ
คือดอนซัน ดอนซันกับอาหารโปรดของไก่
ดูนัด
เพื่อนๆมาดูก่อน
ดูอะไรคะ ดูน้องเตะบอล เอาบอลมาบอล เอ้ยนี่ไงล่ะตามเลย มา หนึ่งสอง ไป ข้างหลังน่าสนใจค่ะ นัดมาแล้ว เร็วตกแล้ว
ดอกอัญชัน
ไหน มาแล้วนี่มีแมวแมวมันกำลังจ้อง เจียวกำลังจ้องเดินมาแล้วเดินมาแล้วเราจะให้ มันกินดอกไม้
นัดนั่งสินัดให้มัน
นัดมานี่เร็วนัดเอาน้องเอาไก่มานี่
มาดิเดี๋ยวนี้ทำอะไรให้ดูนี่ทำอะไรให้ดูน้องนัดนั่งดินั่งที่พื้น เดี๋ยวมัน
เฮ้ยแย่งกันมันแย่งกันมันแย่งกัน
จะมาหานัดเดี๋ยวนะ
มันแย่งกัน เอาแล้วอีกสองตัวหายไปไหนแล้ว
แก้มันดีกว่า
มันไปหลังป่า
มันไม่รู้ว่าสิว่ามีดอกไม้อยู่บนตักนัสลิน
มาแล้วมาดิ
นู่นมาแล้ว ของนิตินหายของนิตินยังไม่มา
มันชอบไปหาอะไรกินอยู่หลัง ตัวเล็ก
มันไม่มาน่ะมันไม่ขึ้นมาเลย
ไปแล้ว นี่ล่อมันมาแล้วซันฮาซันล่อมันมาแล้ว ซันล่อมันมาแล้ว กระโดดเลยมันกระโดดงับเลย
ไปกินที่นี่ตักน้ำลีนนี่
เอ้ยไก่เอ้ยไก่นั่งแล้ว
ตัว เพื่อน มานี่
เรานั่งมั่ง
หมดแล้วอ่ะ ไม่เก็บ
เอาเก็บเอง
บางซันให้อาหารไก่เอ้ยไก่แย่งกันไก่อย่ามาจิกเท้าสินะ ดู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  ดูดู
หมดแล้วไปที่อื่นไป
เอานั่งใกล้กันเลย เอาหมดแล้วไปนี่มันเหลืออยู่หน้าตะกร้านี่ตินอีกนะ มามีกลัว เอ้ามันเดินตามบังซันอ่ะ
หยุด
เอ้ยหยุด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 
ปากกระเพื่อน อันนี้
เอาไก่เก็บตอนไหนอ่ะเอาไก่เก็บตอนไหน
มันมีตามพี่มานี่นะแต่พี่ปั่นจักรยานให้ดู
ป้าเอาไก่เก็บไหมไปดูกรงไก่
พี่พูด
ไม่เอาตอนเอาเก็บตอนประมาณ6:05
อ๋อเก็บประมาณ6 โมง
มาดูคนเล่นบอล
เดี๋ยว ดูไก่ให้ดูนิตินให้อาหารไก่ เฮ้ยเสียวมันจิก
อย่าแย่ง
เดี๋ยวดูให้อาหารไก่เสร็จแล้วไปดูนัสลินปั่นจักรยานต่อ เดี๋ยวจะหมดแล้วรอแป๊บนึง จะหมดแล้ว หมดยัง อ้าวไป ไป
เนี่ยตีแล้ว
ฮะ
ตีแล้ว
ตีอะไรอ่ะ
ดอกอัญชัน
ตีงูหรือตีดอกอัญชัน
ดีดอกอัญชัน
ตี
ตีกัน ไปซื้อขนม มากินกัน
แกะได้ไหม
มีตำรวจไปต้องไปล้างมือก่อน
แกะได้ปะ ไปล้างมือมารอนะ
ล้างมือมาแล้วนะคะตอนนี้ก็กินขนมได้เลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
ขนมไม่เยอะเลย
หมดไหม
ไม่หมดเลย ไม่หมด
เพราะว่า
ซื้อมาจากเซเว่น
มาแล้ว ไก่มาแล้ว บายบายก่อนเดี๋ยวรอตอนเก็บไก่
บายบาย
บายบายกล้องก่อน
บายบาย ตอนนี้เรากำลังมาเก็บตอนเก็บไก่กันนะคะ
ไปช่วยดิ
เพราะว่า ไก่มันดื้อมากเลยไม่มีใครจะเลี้ยงวัวเนี่ย
ไป
ไปเอาไก่เข้ากรงหนังดีกว่า
ไปนู่นกรงไก่อยู่ตรงนิตินแล้วนิตินไก่เดินไปหมดแล้ว
ทุกคนมองดีๆนะ
นี่กล้องอยู่นี่ผิดด้าน
นี่
เอาเร็วๆนี่ตินรออยู่ค่ะ นี่ตินรออยู่
เห็นอะไรฉันมันมาแอบ
ปังมาอยู่นี่ลูก
เซอร์ไพรส์
ไหน
ไก่แต่ว่าต้องเลือก
ไหนอะ
ต้องให้ตัวเล็กเข้าไปก่อน มานี่ เดินมาเนี่ย มา
อย่าจิกขาน่ะ
ตัวเล็กเข้าไปก่อนจะได้กินก่อนตัวเล็กที่ชอบโดนแย่ง
ไหนอะกินอะไรอะ
ดอกอัญชัน
อ๋อซันแอบมาใส่ไว้เหรอ
ใช่ เออเข้าไปเลย ไปแล้วนะตัวใหญ่
เข้าไป
นี่
อ้าวไม่เข้าเดินเลยกงนี่เข้าทางนี้ไปไหน
เข้าทางนี้ เอ้ยทางนี้
มานี่เร็ว
มานี่ตัวเล็กมันโดนแย่ง
มานี่เร็ว เข้าไป อย่ามาอย่ามาตีนอุ้มมัน
ยังเข้าไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย
ดูมันแย่ง
ดูแย่เลย
แล้วก็จะมัดตรงนี้ แล้วก็เข้าซอก แล้วก็
ล็อกมันไว้
ดึงให้ตึงแล้วก็ใส่ตรงนี้
โอเค เพราะว่าไก่มันแรงเยอะ บายบายฝันดีเจ้าไก่จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวจะต้องมาติดไฟให้ อะไรทำอะไร
อ้าวบอกเร็วลาไปก่อน
ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องพี่พี่กันแล้ว
บาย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 
<laughs>
ปิด
ปิดกล้อง